ขอต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่การอบรมจิตวิทยาการศึกษานะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก ชาวกรีกนะ วันนี้เชิญชาวกรีกมาเลยมาในห้องเรียนของเรา นะเราจะมาสัมภาษณ์ นะว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงนะเกี่ยวกับจิตวิทยาการศึกษาเนี่ยนะเรื่องราวมันเป็นยังไงนะ วันนี้ก็เชิญมาสองท่านด้วยกันนะเดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์เขาดีกว่านะว่า เอ๊ะ จิตวิทยาการศึกษาเนี่ยมันคืออะไรนะแต่เราลองไปถามท่านเพลโตดูก่อนนะเพลโตสระเอพอพานลอลิงตอโอโตเพลโตเพลโต นะ ท่านเพลโตท่านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับจิตวิทยาการศึกษา ช่วยรบกวนช่วยบอกหน่อยนะครับ
อ๋อ มันก็คือการคิดและการใช้เหตุผล เท่านั้นที่ทำให้คนเกิดความเข้าใจ ในสิ่งที่เขาสามารถเข้าใจได้
ไม่เข้าใจเลยไหนไหนลองว่าอีกรอบซิ
จิตวิทยาการศึกษาก็คือการคิดและการใช้เหตุผลเท่านั้น ที่ทำให้คนเกิดความเข้าใจ ในสิ่งที่เขาสามารถจะเข้าใจได้
เมื่อสักครู่ท่านเพลโตก็บอกเราไปแล้ว นะต่อไปเราก็ เรามาดูกันนะว่าท่าน นักปราชญ์ชาวกรีกอีกคนหนึ่งนะท่านอริสโตเติล ท่านจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะ ท่านอริสโตเติลท่านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคำว่าจิตวิทยาการศึกษารบกวนช่วยประสานความรู้ให้กับพวกเราด้วย
อ๋อ จิตวิทยาการศึกษานั้นก็คือการเข้าใจปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับคน ต้องเริ่มด้วยการสังเกตอย่างมีระบบ
รบกวนท่านช่วยแจ้งอีกสักทีได้ไหม พอดีมันเป็นภาษากรีกเป็นคำพูดของชาวกรีกซึ่งมันอาจจะฟังได้ยากนิดนึง
อ๋อไม่เป็นไรจิตวิทยาการศึกษาก็คือ การเข้าใจปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับคน ฟังดีๆที่เกี่ยวข้องกับคนหมาไม่เกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับคน ต้องเริ่มด้วยการสังเกตอย่างมีระบบ โอเคไหม
อ๋อ พอเห็นภาพ เอาละ หวังว่าน้องๆนักศึกษาทุกคนพอจะมองเห็นภาพเกี่ยวกับคำว่าจิตวิทยา
จิตวิทยาการศึกษา เพราะว่าวันนี้เราก็อุตส่าห์ มอบตั๋วเครื่องบินให้กับ นักปราชญ์ชาวกรีกทั้งสองท่านเดินทางมาให้สัมภาษณ์กันเลย เดี๋ยวเราจะทบทวนกันอีกที นะเพื่อให้น้องๆในห้องส่งทุกคนได้ร่วมทบทวนร่วมกันนะ เดี๋ยวจะถามท่านเพลโตอีกสักครั้งท่านเพลโตอยากทราบว่าจิตวิทยาการศึกษาคืออะไร จิตวิทยาการศึกษาก็คือการคิดและการใช้เหตุผลเท่านั้น ที่ทำให้คนเกิดความเข้าใจในสิ่งที่เขาสามารถจะเข้าใจได้ อ๋อท่านเพลโตบอกว่าการคิด และการใช้เหตุผลเท่านั้นที่ทำให้คนเกิดความเข้าใจในสิ่งที่เขาสามารถจะเข้าใจได้ สรุปแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยจะต้องคิด และก็ต้องใช้เหตุผล นะต้องคิดและก็ต้องใช้เหตุผลเท่าที่จะทำให้คนเกิดความเข้าใจในสิ่งที่เขาสามารถเข้าใจได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหม อ๋อใช่แล้ว การคิดและการใช้เหตุผลเท่านั้นที่จะทำให้คนเกิดความเข้าใจในสิ่งที่เขาสามารถจะเข้าใจได้ต้องคิดและต้องใช้เหตุผลนั่นเอง
ต่อไปขออนุญาตท่านเพลโตส่งไมค์ไปที่ท่านอริสโตเติล ด้วย ท่านอริสโตเติลรบกวนให้คำจำกัดความเกี่ยวกับคำว่าจิตวิทยาการศึกษาอีกสักรอบจะเป็นไรไหมครับ
จิตวิทยาการศึกษาก็คือการเข้าใจปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับคน ต้องเริ่มด้วยการสังเกตอย่างมีระบบ นะการเข้าใจปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับคน ต้องเริ่มด้วยการสังเกตอย่างมีระบบ
มันอาจจะฟังยากนิดนึงเพราะมันเป็นภาษากรีกนะ แปลแล้วแม้ว่าจะแปลเป็นภาษาไทยแล้วมันก็อาจงงนิดนึงเพราะว่าพื้นมันมาจากกรีก ก็จะขออนุญาตมอบเวทีนี้ให้กับนักปราชญ์อีกคน นะเป็นชาว กรีกให้เป็นผู้ดำเนินรายการ ต่อนะจากผู้ดำเนินรายการหลักเลย นะ
ก็สวัสดี ก็สวัสดีครั้ง คงไม่ต้องแนะนำตัวผมคือใครมันไม่จำเป็นเลยที่คุณจะต้องรู้ว่าผมเป็นใคร เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาสอนคุณเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยานะ จิตวิทยาเนี่ยภาษาอังกฤษ มันเรียกว่า psychology แต่ว่ามันแยกออกมาเป็นสองคำแยกออกมาเป็น PSYCHE P S Y C H E คำนี้อ่านว่าไซกิ ไม่รู้มันอ่านว่าไซกิได้ยังไง มันน่าจะอ่านว่าพิซี่เช่ มันน่าจะอ่านเป็นอย่างนั้น P S Y C H E แต่ว่ามันอ่านว่าไซกิ ไอ้คำว่าไซกิอะไรเนี่ย มันแปลว่าวิญญาณ จิตใจ และก็จิตวิญญาณนะ ไซกิเนี่ยแปลว่าวิญญาณ จิตใจ และก็จิตวิญญาณ ส่วนอีกคำนึงมันแยกออกมาอีกคำนึงคล้ายๆกับมาโลโก้สินค้าเลย แต่ไม่ได้เป็นคำว่าโลโก้ มันเป็นโลกอส เอา S มาต่อท้ายโลกอส แปลว่าการศึกษาค้นคว้า ศาสตร์วิชา แล้วก็วิทยาการนะ เอาย้ำกันอีกครั้งคำว่า psychology เนี่ยมันแยกออกเป็นสองคำ คำแรกมันอ่านว่า psyche P S Y C H E มันไม่ได้อ่านว่า psyche ได้หรอก แต่ว่ามันอ่านว่า psyche is คำเนี่ยมันแปลว่าวิญญาณ จิตใจ จิตวิญญาณ ส่วนอีกคำนึงคือคำว่า logos ไม่ใช่โลโก้นะ logos แปลว่าการศึกษาค้นคว้า ศาสตร์วิชา วิทยาการ สรุปแล้วก็คือ psychology เนี่ย ถ้าหากว่าเราเห็นเนี่ยคำแรกแปลว่าวิญญาณ จิตวิญญาณใช่ไหม อันที่สองเนี่ยมันแปลว่าการศึกษาค้นคว้า สรุปแล้วเนี่ยมันก็ค้นคว้าเกี่ยวกับวิญญาณ ค้นคว้ากับจิต <laughs> เนี่ยถ้าแปลตรงตัวแล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนี้นะ ต่อไปเนี่ยเรามาดูว่าวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะกับพฤติกรรมของบุคคลเนี่ยมันก็คือเรื่องจิตวิทยานั่นเองนะ มันเป็นวิทยาศาสตร์นะ มันเกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับพฤติกรรมของคนนะ เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของบุคคลนะ จิตวิทยาเนี่ยเป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมภายนอกและพฤติกรรมภายใน มันศึกษาทั้งข้างนอกข้างในเลย มีจุดมุ่งหมายดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์นะมันศึกษาเพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ทำไมศึกษานี่มันจะไม่เข้าใจ มันเข้าใจไม่ได้ มันต้องศึกษาวิชาจิตวิทยาก่อน มันถึงจะเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ โอเคนะต่อไปข้อ2เพื่อเกี่ยวกับอธิบายพฤติกรรม อะไรของมันวะเนี่ย เพื่อเกี่ยวกับอธิบายพฤติกรรม ว่าเกิดมาจากสาเหตุใดอ้อมันเรียนจิตวิทยามาเนี่ยเพื่อจะได้รู้ว่าอะไรพฤติกรรมเนี่ยนะมันเกิดมาจากสาเหตุใดก็จะได้รู้ที่มาที่ไปนั่นเองนะจิตวิทยาเนี่ยเพื่อเกี่ยวกับอธิบายพฤติกรรมว่าเกิดมาจากสาเหตุใดมันดูจากจิตวิทยานี่เองนะดูจากวิชาจิตวิทยานะจะได้รู้ว่ามันเกิดมาจากสาเหตุใดต่อไปข้อ3เพื่อที่จะสามารถทำนายพฤติกรรมได้อย่างถูกต้องนะมันมีแนวศึกษาแล้วนี่ใช่ไหมมีลักษณะนั้นลักษณะนี้มันก็นะทำนายไปว่ามันจะมีพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ว่ากันไปตามหลักวิชาการของเขานะเพื่อที่ได้สามารถทำนายพฤติกรรมได้อย่างถูกต้องต่อไปอันที่4เพื่อควบคุมพฤติกรรม
นะเพื่อควบคุมพฤติกรรม ที่ไม่พึงประสงค์ให้ลดลงหรือหมดไป รู้แล้วนี่นะว่ามีแนวโน้มว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมมันก็ควบคุมได้สินะควบคุมพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ให้ลดลงหรือหมดไป ต่อไป 5 เพื่อนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับตนเองและสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะเพื่อนำความรู้ไปประยุกต์ใช้รู้แล้วแล้วก็ไปประยุกต์ใช้ นะในการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับตนเองและสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพสรุปก็คือจิตวิทยาเนี่ยนะเป็นวิชาที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับการศึกษาพฤติกรรมของคนนั่นเองพฤติกรรมของบุคคลนั่นเองนะ เป็นจิตวิทยาเนี่ยเป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมภายนอกและพฤติกรรมภายในนะมีจุดมุ่งหมายนะจุดมุ่งหมายในการศึกษาเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด5ข้อด้วยกัน นะข้อแรกนะอีกสักที ข้อแรกก็เพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ ข้อ2เพื่ออธิบายพฤติกรรมว่ามันเกิดมาจากสาเหตุใด ข้อ3จะได้ทำนายได้ถูกต้อง นะจะได้ทำนายได้อย่างถูกต้องทำนายพฤติกรรมนะจะได้ทำนายพฤติกรรมได้อย่างถูกต้องข้อ3นะ ต่อไปข้อ4เพื่อควบคุมพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ไม่อยากให้พฤติกรรมไหนเกิดขึ้นอ่ะจะได้ควบคุมได้นะข้อ4อ่ะนะให้มันลดลงหรือหมดไป ข้อ5เพื่อนำความรู้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับตนเองหรือสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อไปเนี่ยเรามาดูเรื่องของพฤติกรรมภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า behavior นะพฤติกรรมเนี่ย behavior นะพฤติกรรมเนี่ยเปิดมันมีหลายแบบนะมันมีพฤติกรรมเปิดเผยหรือพฤติกรรมภายนอกอันนี้เรียกว่า overt behavior ส่วนอีกอันนึงมันคือพฤติกรรมปกปิดหรือพฤติกรรมภายในเรียกว่า covert behavior ไอ้พฤติกรรมภายนอกก็อย่างเช่นการเดินการหัวเราะ5 5 5 6 6 6 7 7 7นี่แหละ นะพฤติกรรมภายนอกต่อไปอีกอันพฤติกรรมปกปิดหรือพฤติกรรมภายในนั่นเองได้แก่ความคิดอารมณ์การรับรู้ไอ้พวกนี้มันมองไม่เห็น มันอยู่ข้างในสรุปแล้วพฤติกรรมเนี่ยนะที่เห็นอยู่เนี่ยมันมีทั้งภายนอกแล้วก็ภายในภายนอกก็ไอ้แบบที่เราเห็นไอ้แบบภายในก็ที่แบบไม่เห็น นะภายนอกการเดินการหัวเราะ5 5 6 6ส่วนพฤติกรรมปกปิดหรือพฤติกรรมภายในก็คือเป็นเรื่องของความคิดสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นเอง นะการแสดงและกริยาท่าทางของสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะซึ่งตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายใน ทั้งโดยชัดเจนหรือแอบแฝงและโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเป็นพฤติกรรมทั้งสิ้น นะการแสดง นะกริยาและก็รวมถึงไอ้พวกกริยาท่าทางต่างๆของสิ่งมีชีวิตเนี่ยซึ่งตอบสนองต่อสิ่งเร้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในเนี่ยทั้งโดยชัดเจนหรือแอบแฝงสรุปแล้วเนี่ยจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจสรุปแล้วเนี่ยจัดว่ามันเป็นพฤติกรรมหมด นะการแสดงกริยาท่าทางของสิ่งมีชีวิตซึ่งตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในภายในหรือภายนอกทั้งโดยชัดเจนหรือแอบแฝงและโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจพวกนี้ถือว่าเป็นพฤติกรรมหมด อ่ะ หมดแล้วเอ้ยไม่หมดสิอันนี้แค่เป็นพื้นฐานนะ อ่ะประมาณนี้ก่อน